โอ้ยสุดยอดละอะไรที่เจ้าฉลาดนะ
นี่ต่อกันต่อย่อยน้ำมักเราจะตรงนี้หลัง
อืม
หรือมันเดี๋ยวมันหายปล่อย ใจใจหอยหอยลักเราจะ แค่ ตั้งอันนี้ไปตรง นี่เราจะลักเราตามอยู่ในไหน ลอย เรามาขวดได้
ยังไม่ ลดควันเต็มที่นะครับ กลัวแรงดันเกินนะครับต้องปล่อยให้คายออกมา
ว่าแน่ว่าตัด ว่าตัดนั่นเพื่อแม่มันใจ
ดูครับความสูงของไฟ ลุงเหลือไปเป็นนายแบบให้หน่อยหนุ่นไปย่างเบิงไกลๆนี่ ว่ามันใหญ่ส่ำใดไฟกับคนน่ะ
ดีดีดี
ถือขวานไปเบิง อันน่ะ
ดีดีนี่ดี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 ดูขึ้นมาดิ
<laughs>
นี่ดีเอาพัดลมมาเอาพัดลมเลย พัดลมมาตั้งนี่ก็ สวมมันนี่เลย
ขึ้นเลย
ขึ้น
อืม
ขึ้นเลยไปด้วย
ขึ้นเลย
ดาวอังคารเลย
เออเนาะ